สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้พี่เฌอมีเอาหุ่นยนต์มาทักทายด้วยนะคะ น้องมินดาด้วยก็เช่นกันค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะ
ยังเอา
เรามีอะไรมาโชว์เพื่อนๆอีกวันนี้
บ้าน
บ้าน สาม ดี เหมือนเดิมใช่ไหมคะเอาวันนี้ของพี่เฌอมีเป็นบ้านอะไรอะให้แม่ดูซิไหนขอหนึ่งแผ่นจ้า นี่เลยของพี่เฌอมี Small House นั่นเอง บ้านเล็ก อุ้ยดูสิคะเล็กกระทัดรัดมาก น่ารักดีจังเลยอ่ะพี่เฌอมี
เหมือนเหมือนบ้านที่เมื่อก่อนแม่สอนใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราลงมือแกะกันเลยอุ้ยพี่สาวของแม่เก่งมากเก่งมากแบ่งปันน้องด้วย
Wow.
น้องมินดาอยากช่วยค่ะ
มินดา
อ่ะมินดาช่วยพี่เร็วๆอุ้ยมีต้นมะพร้าวด้วยของพี่สาว
มินดาเอานี้ แม่
อ่ะมินดาแกะเลย ให้แม่ช่วยตึ๊บ
ติ๊ก ติ๊ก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 
หมดหรือยังคะพี่ชามี ใกล้ละใกล้ละน้องมินดาของเราช่วยอยู่อีกหนึ่งแผ่นนะคะ แบ่งปันกันนะคะ ช่วยเหลือกัน อุ้ยไปแล้วตามไปเก็บ ตรงนู้นค่ะ ไปอยู่กับกล่องสีแล้วเด็กๆ <laughs> เด็กก็ช่วยกันเจาะรูนะคะ เรียบร้อยนี่เราได้แปลนบ้านแล้วพี่สาวไป นี่นี่เราเจาะรูพร้อมต่อ
อุ้ยดูอะไรเขียนเป็นเหมือน เอ บีซี อ่ะเนี่ย
พี่ชะมีจ๋า นี่เลยฝาบ้านอันแรกตรงนี้จ้ะ
ตรงไหนอ่ะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้เก่งมาก เก่งมากนะจ๊ะเราอะ นี่ค่ะเพื่อนๆชิ้นแรก ต่อไปเราจะปิดด้านหลังของบ้านกันค่ะ นี่พี่ชะมีต่อต่อยึดเลยลูกอ่ะแม่จับช่วย
อึ๊บต่อยึดได้
ได้ไหม
ได้สิจะไม่ได้ได้ไงเรา
อ๋อเก่งมาก เก่งนะจ๊ะเรานะ
อึ๊บ
Wow.
ชิป
ข้างล่างด้วยนะ ข้างล่างด้วยนะ พี่สาวจ๋า อันนี้มันสวยงามมากเลยอะ คล้ายๆกับไม้นะ โครงไม้เอามาตกแต่งบ้าน อารมณ์แบบบ้านสวนนะจ๊ะ
ใช่สมสมมุติก็คือลงสีนะ
อ่านี่นี่พี่สาวใส่ตรงนี้เลย อ่ะ พี่สาวของเราต่อลงไปแล้ว
ปึ๊บ ชิ้น
ยึดเข้าด้วยกันเลยนะจ๊ะ พี่สาวได้ไหมจ๊ะ ข้างล่างเลยนะ
อ๋อ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวทำใกล้ใกล้
เออ วางอันนั้นก่อน
ได้ได้ได้
นี่จ้ะ ต่อไปจะเป็นพื้นนี่เลย พี่สาวดาดฟ้าตรงนี้
ตรงไหน
เอาซ้อนกันเลยจ้ะ
ไหนเหรอ
นั่นแหละ นั่นแหละพี่สาวใส่เข้าไปเก่งมาก โอ้ เก่งมาก โอ้ย ตบมือให้ตัวเองอีกที โอ้ย เก่งมาก เออ น่ารักมาก
แม่มากันว้า
โอ้โห
ว
เชฟ เชฟมินดา เอาอะไรมาเสิร์ฟพี่สาวกลัวพี่สาวหิวบะหมี่
บะหมี่
โอ้ย ดูเชฟมินดาค่ะ เอาบะหมี่มาเสิร์ฟพี่สาว พี่สาวชิมซิอร่อยไหมจ๊ะ
อืมอร่อยมาก
<laughs> พี่สาว มินดาบอกว่ากลัวพี่สาวหิวค่ะ กลัวหมดพลังบะพลังงานกับการต่อบ้าน
ดา ใส่ต้มน้ำดาใส่ต้ม ดาใส่ไก่ต้มน้ำปลาไม่ได้ทำไมมันอร่อยขนาดนี้ใส่ไหมอ่ะ
โอ้ย ใส่ค่ะพี่
ใช่ค่ะ
พี่สาวชอบกินไก่ต้มน้ำปลา มินดาใส่มาให้แล้ว อุ๊ย อร่อยมาก <laughs> พี่สาวจ๋าระเบียงสีขาวตกแต่งดอกไม้อุ้ยสวยมาก
เรานี่ดอกไม้ตรงนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่มีทุกมุมเลยนี่รอบระเบียงเลย
ตรงไหนเนี่ย
นี่เลยจ้ะ เป็นมุม อะไรนะจ๊ะมุมเหลี่ยมๆ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่พี่สาวนั่นแหละ ใส่ให้ครบสามจุด
แล้วคน ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
ได้สิโอ้ยเก่งมา
ติ๊ก
ก
ติ๊กติ๊ก
Wow.
โอ้สวยงามจังเลยอะพี่สาว พี่สาวหลังคาสีแดง
เหมือนวันนั้นเหรอ
ตรงนี้เลยใช่ใช่เหมือนบ้านหลังนั้นเลยที่เราต่อไปแล้วหลังคาสีแดงเหมือนกันอ่ะติดเลยจ้าติดตั้งหลังคาเลย
แดงนี้แดงอมส้ม
หล่อจ้า <laughs> แดงอมส้มนั่นแหละจ้านั่นแหละจ้า
ติดตรงไหนตรงนี้เหรอ โอเคจะติด
ใช่มันจะมียื่นๆออกไปทางด้านโน้น
ติดให้ได้แม่ห้ามช่วยนะ
จ้าอุ้ยเก่งมากเลยนะจ้าเรานะ นี่พี่สาว มุมตรงไม้ด้านหน้า
ตรงนี้เหรอ
สวยสวยใช่ใช่
ทำไม
ไหนเอ้ยเอาเข้ามุมเลย โอ้ยเก่งมาก
นี่
เดี๋ยวเราจะมีหลังคาด้วยนะคะ ตรงเนี้ย โอ้แม่ชอบบ้านหลังเนี้ยมันดูเป็นธรรมชาติมากเลยอะ
พอลลี่ก็ชอบ
เนาะ
ใช่
นี่มินดาจะเสิร์ฟอีกแล้วอันนี้ข้าวอะไรจ๊ะพี่สาว
อ่าพอลลี่สั่งข้าวกะเพราหมูกรอบใส่ถั่ว
โอ้กะเพราหมูกรอบใส่ถั่วโอ้ยนี่จะเสิร์ฟน้ำด้วย
Wow.
โอ้ยอร่อยไหมจ๊ะ อืมจะเสิร์ฟน้ำด้วยอ่ะ
มันเป็นน้ำของจริงอ่ะ
จ้าก็ให้กินจริงๆอะจ้ะ <laughs> โอ้เชฟโอ้ยเชฟนี่ขยันจะเสิร์ฟนะจ๊ะเรานะ เก่งที่สุดเลยนะเชฟโอ้เชฟน้อย <laughs> โอ้ยดักดัก
ไม่ได้อี
<laughs> โอ้ยดักดักเหม็นดักดัก
ทำไมกินเหมือนจังอ่ะ
<laughs> พี่สาวจ๋าหลังคาส่วนที่สองจ้ะ นี่เลยเอาเข้ามุมตรงนี้เลย นั่นแหละแม่จับช่วยจับช่วย โอ้ย อ่ะกดลงโอ้ยเก่งมากอุ้ย
เร็วแล้ว เร็วมาก
สวยมาก เออสวยมากถ้าเป็นบ้านของจริงต้องสวยมากแน่ๆเลยอะเด็กๆเนาะพี่สาวเนาะ
ใช่บ้านของจริงก็สวยเหมือนบ้านปลอมๆนั่นแหละ
เออ พี่สาวจ๋าหลังคาใหญ่อะมันจะมีตรงเนี้ยเชื่อมขึ้นมาอย่างสวยเลยนี่นะลูกเสียบเข้าไปเลยจ้ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ที่หลังคาใหญ่
แม่หลังนี้มีกล่องไฟไหม
ไม่มีไม่มีนี่นี่
อุ้ย
อ่าติดเข้าไปเลยพี่สาว
เอฟ
อ่ะแม่จับช่วย
ชิป ชิป
อ่ะกดเข้าไปสองจุด
ชิป
นั่นแหละ
แม่ตรงนี้อะไรอ่ะ
มันมีสองอันสองอัน
แม่มันคืออะไรคะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้ดู
มันคืออะไรคะแม่ทำได้
เขาแต่งหลังคาด้านบนนี่นี่อ่า อีกอันนึงก็เสียบตรงนี้เลย
ทำยังไง
เหมือนกันเหมือนกันเลย
ทำได้หรอ
นั่นแหละนั่นแหละ
ทำได้
เออ นั่นแหละ
เอฟทำได้ห้ามช่วย
โอ้ ได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพอลี่
อ่ะแม่จับให้
เดี๋ยวพอลี่ทำทีละด้าน
อ่า เก่งมาก
ครับ
อ่ะยัดลงไปยัดลงไป
ได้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 เอง
พี่สาวนี่มันมีหน้าต่างอยู่ด้านบนหลังคา
หน้าต่างน่ารักจังอ่ะ
ใช่ใช่ลูกปิดอย่างนี้เลยนะ อ่ะแม่จับช่วย
ไป
อ่ะดูดูให้ถนัดมอง
โอ้ย
วางยังไงให้ถนัด
น้อยได้รักปุย เต็มเพลงอะไรอ่ะ
อุ้ยเก่งมากอุ้ยตอนนี้เรามีนักร้องเสียงทอง <laughs> นักร้องเสียงทองมาขับกล่อมขณะที่เรากำลังต่อบ้าน เจ๊เจ๊เป็นทั้งเชฟเป็นทั้งนักร้องจังเลยนะจ๊ะเจ๊นี่ความสามารถรอบด้านเลยนะจ๊ะเจ๊
ก็อยากให้ลูก
<laughs> โอ้นี่พี่เชอมีของเรา
ได้ดอก
ตกแต่งหลังคาด้านบนสวยงาม
แม่จ๋าบอยบอกว่า นาเพลงให้
อ่ะพี่เชอมีของเรากำลังโอ้ย <laughs> โอ้ยหลุดไปทั้งหลังเลย
บ้านหมา
<laughs> พายุมาบ้านถล่ม <laughs> เอาติดใหม่ อ่ะกดเข้าไปแล้วอีกด้านหนึ่งลูกเออ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้อง
มาอีกด้านหนึ่งค่ะหน้าต่าง
ให้เรากลัวอะไร
นี่หน้าต่างอีกด้านหนึ่ง เสียบไปเลย
ไม่ได้ได้
หักไหมหักไหม โอเค
มันคืออะไรอ่ะมันปิดได้ไหม
หน้าต่างหน้าต่าง ปิดปอมปอมปิดปอมปอม
อุ้ย
<laughs> อ่ะมันพี่สาวมันเปิดได้จริงเนี่ยเราเปิดซิปิดเปิดได้อุ้ยอุ้ยน่ารัก
ออกมานักล
เอาปิดปิดเถอะลมพัดแรงโอ้เก่งมาก
ม ต่อเข้าบ้านเต็ม
อ่าโอเค เปิดเปิดรับลม เปิดรับลม โอเค เปิดหน้าต่าง
ต่อจะเข้าบ้านแล้วนะเนี่ย
เออ ให้ลมเย็นสบาย นี่นี่นี่เราจะมาตกแต่งบ้านด้านข้างนี้กันนี่พี่สาว พี่สาวนี้ใส่ไปเลยจ้า โอเคโอเคเสียบไปเลยหักเข้าไปเข้าเข้ามุมเลยลูก
คือพอลี่จะหัก ได้ลูก
โอ้สวยมาก
ให้จับได้ลูก
นี่เมื่อกี้พี่สาวของเรานะคะ ต่อบ้านมุมนี้เข้าไป แล้วแม่ก็ใส่หลังคาเพิ่มให้ เพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างใส่ยากนะ เดี๋ยวมันจะขาด
แม่จ๋าพอลี่ใส่เลย
จ้า นี่พี่ชามีจ๋า มันมีตรงนี้ยื่นออกมาด้วยอะนี่นี่พี่สาวใส่เข้าไปตรงนี้เลย มันต้องสวยมากแน่ๆเลยบ้านหลังเนี้ย
ใช่ใช่
โอ้ นี่ไง
แต่มีแต่ไม้นะ
อุ้ยใครจะมายืนเล่นตรงนี้จ้ะเนี่ย
พอลี่
<laughs> มันจะมีหลังคาด้วยนี่นี่พี่ชามีเอาเสียบเลยลูก
นี่คือพอลี่เอง
เสียบเลยอ่ะแม่ช่วยจับโอ้
แม่จ๋านี่คือพอลี่
เสียบได้ยังได้ยัง โอเค
แม่จ๋านี่คือพอลี่นะอย่าพอลี่มายืนเล่น
จ้าโอ้พี่สาวจะมายืนตรงนี้ใช่ไหม นี่ตรงนี้เป็นหลังคายื่นออกมาด้วยเอาไว้เป็นหอคอยมายืนชมวิวนะคะ
มาโรงพยาบาล
ยืนชมวิวหลังบ้านเนี่ยอันนี้เป็นด้านหลังบ้าน
แม่เหรอ
ใช่
แม่
เอามาดูหน้าบ้านกัน
จะ
พี่ชามีตรงนี้เดี๋ยวเป็นซุ้มองุ่นซุ้มองุ่นนี่ต่อตรงนี้เลยนะจ๊ะ อ่า ต่อเลยลูก อ่าเอายื่นออกมาหน่อยเอายื่นออกมายื่นออกมานอกโต๊ะโอเค กดลงไปเลย อ่าโอ้ยเก่งมาก พี่สาวจ๋ามีองุ่นองุ่นเอาเกาะเอาเกาะนี่นี่นี่เกาะนี่นะจ๊ะเอาไป นี่
อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะโอ้ยเก่งมากนั่นแหละลูก อันที่สองเกาะตรงนี้จ้ะเว้นตรงนี้ไว้แล้วเกาะตรงนี้
ต่อไป ติ๊ก
นี่นี่อีกเว้นเว้นอันนั้นเว้นลูกขยับมาช่องนี้โอเคเก่งมาก
โอเคค่ะ เอ๊ะ
โอ้ยเก่งนะจ๊ะเราอะตบมืออีกที เก่งมาก นี่พี่สาวของเราทำซุ้มองุ่นตกแต่งหน้าบ้านให้เรียบร้อยโอ้ยสวยงามนะจ๊ะซุ้มองุ่นของเรา พี่สาวต้นมะพร้าวโคโคนัทเอาไปเอาไปติดติดตั้งเลย นี่นี่นี่ด้านหลังด้านหลังนี่นี่นี่อ่าต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวใส่ตรงนี้
ได้เหรอ
อ่าได้ไหมลูกโอเค นี่ต้นมะพร้าวอยู่ข้างบ้าน สวย พี่สาวพี่สาวแม่ลืม
ไม่ไร
<laughs> ติดตั้งตรงนี้จ้ะนี่นี่นี่เห็นไหมรูนี้ ใต้หน้าต่าง นั่นแหละชายคายื่นออกมากันฝน
ใช่ค่ะ
นี่ จวย ต่อไปตกแต่งสวนค่ะ ทีนี้เราเมื่อกี้ใส่ต้นมะพร้าวใส่องุ่นไปแล้วนะคะ นี่นี่นี่พุ่มหญ้าหน้าบ้านพี่สาวตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ ได้ไหม
ได้
โอเค กระถางกระถางต้นไม้นี่ ต่อไป ดอกไม้สวยเชียวนี่นี่ลูกข้างหน้าเออ โอ้เก่งมากอีกกระถางนึงล่ะ
อยู่นี่ไง
นี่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 เอาใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้
โอเคค่ะ
คับแคบหน่อยนะตอนนี้ค่อยๆกด โอเค
เออไม่ใช่
ยัดอีกยัดอีกยัดอีก
อือ
อ่า อ่ะตกแต่งสวนหลังบ้าน ใส่ไปหนึ่งพุ่มไม้ กดลงโอเค
ดูดูดู
อ่าอันนี้พุ่มไม้หน้าบ้าน โอ้ยสวยงาม
ใบพุ่มไม้
สุดท้ายลูกตรงนี้ตรงนี้ อ่า
กระเบือกระพาง
รอบด้านเลยนะพุ่มไม้เนี่ย
อุ้ยตอนนี้สุด อุ้ยสวยแล้ว
ธรรมชาติสวยงาม สวยสิพี่ชามี
อุ้ยเสร็จแล้ว
โอ้ยตบมือให้เตงเลยอ่ะเตงต่ออ่ะ
มันเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าฝีมือพี่ชามี Small House นะคะ สวยมากอ่ะพี่ชามีดูเพื่อนๆเขาจะมีรายละเอียดแบบเยอะอ่ะบ้านหลังเนี้ย มีทั้งซุ้มหน้าบ้าน
แล้วพอดีก็วาด แล้วพอดีก็วาดรูปเป็นค่ะ
หน้าต่าง จ้าจ้าลูก <laughs> หน้าต่างแบบเปิดปิดได้จริงเนี่ยนะเด็กๆ <laughs> แบบโอ้พี่เชอมีชอบมากเลยตรงนี้นะ <laughs> อ่านี่ค่ะ แล้วก็เป็นซุ้มไม้หน้าบ้าน แล้วก็หลังบ้านแบบลายลายหินนะสวยนี่นี่แล้วก็มีซุ้มหอคอยด้านบนเอาไว้ชมวิวนะคะ อ่ะได้ไหมลูกต้นมะพร้าวน่ะหลุด <laughs> อุ้ยใส่ใหม่ใส่ใหม่อ่ะจับด้วยแม่จับด้วย
ไม่เห็นแล้วมีเรามันจะมาแล้วค่ะ
โอ้ยเหรอจ้ามาแล้วเหรอคะก็สวย อ่านี่นี่ดูด้านข้างนะคะ ด้านนี้ก็มีต้นมะพร้าวอ่า นี่นี่นี่ข้างนี้บ้าง
จะมาบ้านนี้แล้ว
ข้างนี้ก็เป็นระเบียงดาดฟ้าซุ้มดอกไม้เหมือนกันนะคะ
ตีคูดา
นี่ส่วนตรงนี้จะเป็นอ่าซุ้มองุ่นหน้าบ้านนะ
วางวา
ปลูกองุ่นต้นองุ่นไว้สวยงามอ่ะ
ลาลา ตูตู น้ำม
โอ้โห
นต์
อ่ะสองสาวจ๋าวันนี้เราก็มีความสวยงามสนุกสนานมาฝากเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะอาชามีมินดาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนจ้าอ่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆค่ะ โอ้โห